เวลาสามทุ่มครึ่ง คืนวัน
คืนวันอังคารวันรุ่งขึ้นเป็นวันวิสาขบูชา
อืม จะเห็นว่า New Normal ของคนกรุงเทพนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย คืนก่อนวันหยุดเนี่ย รถจะต้องแน่นมากอะ แต่ตอนนี้เป็นยังไง
นี่เหมือนมาตอนแบบห้าหกทุ่ม
อืมโล่งมาก
อมรินทร์ปิด
อืม
อมรินทร์พลาซ่าปิดแล้ว เกสรปิดนะคะอมรินทร์ปิด
จากแยกพระพรหม
ดูทางขวาของเซ็นทรัลเวิลด์
เซ็นทรัลเวิลด์เป็นยังไง
ดูทางขวาถนนเซ็นทรัลเวิลด์
New Normal ของคนกรุงเทพ
ดูทางขวาที่แบบ
โอ
โล่งมาก
้ โล่งจริง มืดมากอ่ะ
อืมมืดตึ๊ด นี่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ลูฟก็ปิด
กรูฟซึ่งแบบว่าเมื่อก่อน ถ้าเกิดคืนวันวันอย่างเงี้ยก่อนวันหยุดเนี่ยเสียงจะตึ้มตึ้มตึ้มเลยนะ
ใช
เสียงเพลงจะดังคนจะนั่งกันเต็มเลยนะ
่ คนก็ยัวเยีย นี่วันนี้พารากอนยังไม่ปิดแฮะคนเพิ่งออกมาจากพารากอน อืมออกมา ลองดูมันจะมีเป็นเหมือนแบบ รถวิ่งออกมาจากที่จอดรถ
เราก็ทยอยกันออกมามั้งห้างปิด
ของพารากอน ประมาณนี้ อืม
โล่งมากนี่สยามนะ หน้าพารากอน
สยาม ทางซ้ายเป็นสยามสแควร์
อืม
เงียบ
เงียบเลยนะ พารากอน
พารากอนสยามดิส เอาคันนั้นไปผิดเลนแล้วอะ อืม
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว โอ้มืดมากเงียบมาก
ใช่
ใกล้เคียงเมืองร้างเลยทีเดียว ตรงข้ามกับอารมณ์ของสมัยก่อนที่จะมีโควิดเลยทีเดียว อันนี้แยก
แยกปทุมวันใช่ไหม
วันมาบุญคร นะ
มาบุญครอง
ถนนโล่งมาก นี่สยามดิสคัฟเวอรี่นะมืดตึด
อืม Mid Year Sale
นิดเดียว นี้ วังสระปทุมนะ แล้วก็สะพานหัวช้าง โอเค ประมาณนี้
นี่เราออกมากินข้าวเอ้ยไม่ใช่ออกมากินข้าว ออกมาหลังกินข้าวนั่งเขาเรียกอะไรขับรถวนรอบเมืองนะคะ ก็มาดูบรรยากาศว่า หลังจากที่เราไม่ได้ออกจากบ้านเลย
ผมไม่ได้เข้ามาในเมืองนานมากอะ
อืม กลางคืนอย่างเงี้ยคือกลับบ้านปุ๊บถ้าเกิดออกไปทำงานเนาะกลับบ้านก็อยู่แต่ในบ้านไง คือจากที่ทำงานแล้วก็ไปบ้านแล้วก็ที่ทำงาน ก็กลับบ้านอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ออกมาเลย
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิปิดไฟมืดเลย
มืด ตึ๊ดเออ
ถ้าไม่พูดนี่คือไม่รู้เลยทีเดียวว่านี่คือ ถึงอนุสาวรีย์แล้วเห็นรถไฟฟ้าวิ่งอยู่ตรงโน้น ทำไมมันช่างมืดขนาดนี้
อึ๊บ ปีนมืด
อืมนั่นดิ
นี่หลังกินข้าวเราออกมาขับรถวนเล่นในเมืองนะคะ วนดูบรรยากาศ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง ช่องนั้น ไม่ใช่ช่องนี้ ช่องที่จะไปพหลโยธินใช่ไหม ไม่ได้มานานน่ะ
ถ้าเกิดเราไปทางโน้นก็คือ
ไปพหลโยธิน
ททบห้าทางโน้นนะครับ
ใช่ จตุจักร
อืม แต่ว่าเราจะไปทางนี้คือ
สามเหลี่ยมดินแดง
ทำไมเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
แยกสามเหลี่ยมดินแดง เขาเรียกว่าอย่างนั้นน่ะไม่รู้ที่มา ดูสิ ริมถนนทุกทีเมื่อก่อนจะแบบ
เออเออใช่
มีของขาย พ่อค้าแม่ค้าอะไรอย่างนี้
เงียบเลยครับ
อืม
เป็นอะไรที่
เงียบ
เงียบมาก
แท็กซี่มาจอดรถกันอย่างนี้ได้อย่างไร นี่อันนี้เซ็นเตอร์วัน
เซ็นเตอร์วันนะครับ ก็ยังเงียบ แถบนี้ก็เงียบไปนะ
เงียบมาก
ปกติตอนนี้คนจะแน่นๆ
ใช่ นี่ถ้าเกิดไปผ่านประตูน้ำเมื่อกี้นี้ก็คงได้เห็นความเงียบของประตูน้ำ
อืมประตูน้ำ
ทุกทีประตูน้ำก็จะคึกคักคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนที่เดินข้ามถนนกันอย่างไม่สนใจ
อืม ไม่สนใจด้วย
<laughs> ข้ามถนนกันไป มีความชุลมุน เราก็จะไป ประชาสงเคราะห์ ลงอุโมงค์
อันนี้อุโมงค์อะไรอ่ะ
อุโมงค์ ลอดใต้ถนนวิภาวดีอะ ไป ทางไปพระรามเก้า ก็เรียกว่าเป็นประชาสงเคราะห์ไง
อืม กระทรวงแรงงานอยู่ทางซ้ายอันนี้
ใช่
แล้วก็จะขึ้นสะพานไป พระรามเก้าตัดใหม่
อืม
ตัดใหม่ด้วยไหมอะ
ยังไม่ตัดใหม่ก็เดี๋ยวข้ามสะพานนี้ไปแล้วเดี๋ยว ลง นี่มันจะลง
อืม เซ็นทรัลเนี่ย
เออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปผ่านตรงแยกฟอร์จูนแล้วกัน
ฟอร์จูนนะ
จะได้เห็นบรรยากาศตรงนั้นที่ทุกทีก็เป็นย่านรถติด อีกย่านหนึ่ง เราจะไม่ข้ามแยกไปนะ
แน่ใจอ่ะ
อืม
จะไม่ข้ามแยกเหรอ
ก็เราจะเนี่ยแหละ
จะพาไปดูไหม
จะพาไปดูแยกพระรามเก้า
อืม
ไหนๆก็ออกมาแล้ว
ซึ่งถ้าเป็นปกติแล้วเราจะไม่อาจหาญ
ใช่
<laughs> ไปรอไฟเขียวไฟแดงตรงแยกนั้นเด็ดขาด
เออวุ่นวายรถติด นี่มันเส้นทึบดีกว่า
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ข้ามสะพานข้ามแยกนะครับ เราจะไปดูแยกฟอร์จูนอย่างที่แอนบอกเมื่อกี้
อืม
มีมอเตอร์ไซค์ย้อนศรอีกแล้วครับ ตลอด
Delivery
นั่นอะไรอ่ะกลางถนน กั้นกรวย
มี ทำอะไรสักอย่าง
ระวังคนข้ามและมอเตอร์ไซค์ย้อนศรอีกครับโอ้ย ถนน เป็นหลุมเป็นบ่อ
นี่ถึงแยกพระรามเก้า
อันนี้ก็จอด มืดมืดไม่ให้สัญญาณใดทั้งสิ้น
มากดตังค์ แยกพระรามเก้านะ
แยกพระรามเก้านะครับ
มาถึงตรงแยกได้อย่างรวดเร็วทันใจ
ไฟเขียวด้วยโอ้โห
ไม่มีหางแถวอ่ะ
ไม่มีหางแถวครับ แล้วผ่านที่เดียวผ่านนี่แบบ
มาดูฟอร์จูนฟอร์จูนถนนห้างฟอร์จูน
อ่าถนน เป็นไงโล่งไหม
โล่งสุด
สุดสุดเลย
เซ็นทรัลพระรามเก้า
อันนี้ตึกจีนะครับตึกจี
จีแลนด์ โอ้ยตรงนี้ทุกทีก็จะมีความแบบยุ่งวุ่นวายเพราะมี รถออกจากตึก ออฟฟิศตรงเนี้ยเลิกงาน
ใช่ตึกออฟฟิศอันนี้มืดเลย
แล้วก็จะต้องมาเบียดอยู่เนี้ยเต็มไปหมด
อืม วันนี้ไม่มีรถ
นี่ไม่มีรถนี่ถ้าเกิดไม่ได้ทำถนนนะก็จะดูโล่งไปเยอะกว่านี้เลยนะ
อืม เขาก็เลยทำไง
อืมก็เลย
ช่วงนี้รถไม่ติดไง
สบาย ทำงานด้วยความไม่มีแรงกดดันจากรถ ที่คอยจ้องมอง ว่ามาทำอะไร
ช่อง
ตอนนี้
คือคือรถติดไงแล้วก็เลยมองเขาใช่ไหม
<laughs> ใช่ อืมทำอะไรกันนะ รถยิ่งติดติดอยู่
จุด
รถทั้งหลาย
แลนด์มาร์คของความรถติด
อืม
นะครับเราก็เห็นกันแล้วว่าในช่วงนี้ พฤติกรรมของคนเปลี่ยนไป แล้ว นะ โอเค
New Normal ช่วงนี้ เดี๋ยวลองดูว่าไม่รู้ เมื่อไหร่จะกลับมาเหมือนเดิม
เป็น normal แต่น่าจะมีคน ที่ ติด พฤติกรรมอย่างนี้ไปแล้วพอสมควรมั้ง เรียกว่าดูแลตัวเองมากขึ้น
อืม แต่ยังไงทุกอย่างมันก็ คือการทำงานมันยังต้องไปทำที่ออฟฟิศอยู่ งาน paperwork อะไรต่างๆด้วยระบบอะไรก็ไม่รองรับที่จะทำที่บ้านอะไรเงี้ย ก็ยังคงต้องกลับไปสู่ normal แหละ แต่ก็อาจจะไม่ได้แบบบางบางองค์กรก็คงเปลี่ยนไปได้เลย
ใช่เพราะเมื่อก่อนนะโหยหามากนะ work from home อะ
อืม ตอนเนี้ย
หลายๆออฟฟิศเลยอะ
ทำ work from home จนโทรมกันไปแล้ว
รู้แล้วว่า work from home เนี่ยเป็นอะไรที่ทำงานหนักกว่า work ที่ออฟฟิศมาก
ใช่
เพราะมันไม่มีเวลาพักเลยทุกคนคาดหวังว่า
ด้วย
ก็คุณ work from home อ่ะคุณทำตลอดได้ดิ
อืมมันเรื่องระบบเรื่อง
อยู่บ้านอยู่แล้ว
อะไรที่มันอำนวยสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ในในออฟฟิศอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีไงมันก็เลยทำให้
นี่ไงนี่ นี่รถ
ลำบาก
รถกวาดขยะที่กวาดข้างล่างแล้วปล่อยข้างบนไง เนี่ยควันฝุ่น
และนี่มันทำ และนี่คือ
ฝุ่นก็จะปล่อยข้างบนไง
แต่นี่มันคืออะไรนะรถขยะเป็นแบบเอ้ยอะไรรถดูดฝุ่นที่ เหมือนเหมือนเครื่องดูดฝุ่นแตกก็เนี่ย
เออ
ทรายแตกเต็มไปหมดเต็มพื้น นี่อีกจุดหนึ่งนะจริงๆแล้วที่เป็นจุด
เออเออจุดนี้รถติดโคตรอ่ะจริงๆแล้วปกติอ่ะ
เออ
พระรามเก้าตรงด่านทางขึ้นทางด่วนเนี่ย
นึกว่าตรงอะไรนะ
ตรงอะไรนะ
โคลันเซ่
โคลัมเซ่อะไม่ใช่ยังไม่ถึงนี่
แถวๆนั้น
สุภาลัยเนี่ย ซื้อคือแบบสะ
เค พีเอ็น
สะพาน สะพานข้ามแยกอะไรนะเรียบด่วนรามอินทรา
อืม
ตรงเนี้ย
เค พี เอ็น ไง เค พีเอ็น
เค พีเอ็น เนี่ย ปกติมันจะติดยาวมากนะ วันนี้แบบ
ร้อยยี่สิบห้าวิไฟเขียว
เขียวตลอดอ่ะโอ้โห ปกติพอถึงจุดเนี้ยจะต้องขึ้นทางด่วนหลบขึ้นไปละ
อืม
เสียยี่สิบห้าบาทขึ้นทางด่วนกลับบ้าน
ใช่
แต่วันนี้แบบโล่ง
นี้ทางธรรมดาสบายสบาย วิ่งกันได้แบบไม่เครียด
คือจริงๆเราตั้งใจจะมานั่งรถดูบรรยากาศนะนะ
บนทางด่วน
บนทางด่วนไปไปมาๆก็เออลงมาดูข้างล่างก็ได้รถไม่ติดเลย
อืมรู้สึกมันมืดไปทั้งเมือง
เออเมืองมืดเลยนะก็คือไม่มีใครออฟฟิศตึกอะไรเงี้ยก็ปิดไฟกันซะส่วนใหญ่ ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายนะจริงๆแล้วปรากฏว่า มันรู้สึก แปลกตาไงแปลกตามากก็จนเราบอกว่าเออถ่ายเก็บไว้ดูดีกว่าว่า
อืม
เผื่ออนาคตเนี่ย รถมันกลับมาติดอีกอะเราจะได้แบบอาจจะคิดถึงวันนี้
อาจจะไม่มีอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้อยากจะใช้ชีวิตอย่างนี้ไปตลอด แปลกหูแปลกตา
หรือ อืมแต่อนาคตใครจะรู้ว่าอาจจะมีโรคอะไรร้ายแรงมาอีก
อืม
เหมือนเมื่อก่อนเราเห็นเอดส์อะเรารู้จักเอดส์เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวว่ะเอดส์ แต่เอดส์มันยังไม่แพร่กระจายเร็วเท่าไวรัสอย่างนี้ไง
อืมมันยังเฉพาะกลุ่มเนาะ
อืม
นี่คือไม่ว่าจะเป็น ใครก็ตาม
มันไม่เลือกเลยไง
อืม ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่ด้วยเด็กเล็ก
เราก็กำลังจะลง พระรามเก้า ตัดใหม่แล้ว ซึ่งถ้าเกิดใครเคยดูคลิปของเรา เราก็เคยมารีวิวร้านอะไรแถวนี้นะ
ร้านอะไรนะ
ถ้าเกิดลงข้างหน้านี่ขึ้นต้นด้วย
เอม มี่
อ่า ถูกต้อง ร้านเอมมี่นั่นเองนะ ฝากดูคลิปเอมมี่กันด้วย <laughs> เอมมี่ยอดวิวน้อยมาก
มี tie-in
<laughs>
ทำเพื่อความสุข
นี่ ลงพระรามเก้าแล้ว ตัดใหม่ รถโล่งจริงๆวันนี้ โอเค
ใช่
ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
Take care.